เอาล่ะพี่ซีดเบเกต
ตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Backroom Company นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือน Backroom ปกตินะครับมันจะใส่พวก Lethal Company เข้าไปด้วยเห็นคอมเมนต์ใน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 รีวิวเขาพูดกันอย่างนั้นนะนะและผมก็ไปเลือกเป็นระดับ Nightmare มาด้วยหรือว่าฝันร้าย
<laughs>
ก็ตัวพี่บีนะครับจะเป็นตัวสีขาวส่วนเป็นเบเกจะเป็นตัวสีชมพูนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกด depart ไปเลย
ใช้กล้องเพื่อถ่ายรูปถ้าเจออะไรแปลกๆ
โอ้ง่ายมากเลยแล้วแล้วกล้องรออ๋อกดตัว F อะ
กด F
แม่งดูตรงนี้ดิห้องนี้คือห้องอะไรวะ โอ้โหไม่มีอะไรเลยอ่านี่ไงเจอแล้วของแปลกเอาไปแล้วหาเรื่องแล้วกูว่าแล้วเชียวมันต้องทำอะไรที่มันจะฮาซะหน่อยแหละ
ฮะ กูรู้ กู กูรู้ว่ามันให้ลง
อาจจะได้รู้ว่ามีระบบไอ้นี่เปล่าเฮ้ยกูเห็นผีอ่ะ พี่พี่เป็นผีเหรอ
เฮ้ย เออกูเป็นผี
เฮ้ยพี่พี่เป็นผีแม่งกูถ่ายดิ
เฮ้ย
ไหน
ถ่ายเลยเนี่ยมึงอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ย
มึงรู้ไหมว่ากูอยู่ไหน เห็นกูได้ไงอ่ะ <laughs>
เรามีแบบพลังงานด้วยนะเหมือนจะแบบอยู่ได้ไม่ตลอดไปเลย
กูบังได้ไหม
แม่ง แม่งเรา
<laughs> ใครกระโดดลงไปเมื่อกี้วะ
อ้าว พวกมึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ยกูถามจริ
พี่พี่บีเขาบังผมอะมันบังกันได้
ง
กูยินบังไอ้เกมกี้กระโดด
โอ้ยแม่งกูปวดใจว่ะพวกมึงเนี่ย
กูไม่รู้ว่าผีมันยืนบังได้
พี่บี พี่บีเขาบังผมแล้วผมก็รู้
ไอ้เหี้ยผีจะบังได้น้ำหาอะไรวะ
Five minutes later.
กูกำลังดูไอ้ไอ้นี่อยู่ที่ที่มันเหมือนกับเป็นเป็นเหมือนกับจัดงานเลี้ยงอยู่ข้างในอ่ะโอ้โหแม่งมีของเต็มเลยอ่ะ
ไหนจากงานเลี้ยงวะมึงมึงกลับมาไอตัวปลาเมื่อกี้ได้ปะ
นี่นี่นี่กูอยู่ข้างตัวปลาเลยเนี่ยกูอยู่ข้างกล่องมันเนี่ย
เฮ้ยโอเคโอเคโอเค
เออนี่เนี่ยโอเคเข้าห้องนี้เลยพี่เข้าห้องเก่าห้องเก่าห้องเก่าถูกละ
โอเคโอเค มันมีผีด้วยนะเว้ยห้องเนี่ย โบ๊ท วิ่งดีๆบุ้งวิ่งดีๆวิ่งดีๆอย่าบังอย่าบังเฮ้ย
แม่งกูถ่ายทอดสดก่อนเลยถ่ายคลิป ไอ้บีไอ้บีทำกูตายนะ กูตายนะไอ้เหี้ย ไอ้หน้าตาโคตรน่าเกลือเลยอ่ะพวกมึงกูจะกลายเป็นผี
อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยของเต็มตัวกูเลย
มึงอยู่ไหนศพมึงอยู่ไหน
ศพกูอะอยู่ในนั้นแหละไอ้เหี้ยมันไม่มีวันวิ่งออกไปเลยอ๋อต้องอาจจะต้องแอบตู้วะนั่นนี่พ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 ี่นี่ตรงกูตรงกูตรงกูนี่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 เก็บไปเก็บไปนี่ของเต็มเลยนี่
แบ่งเอ้ยน้ำหนักเกินด้วยฮะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้ตัวมึงหายไปไหนอะตัวไปไหนอะมึงโดนวาร์ปได้ไงอะ
เมื่อกี้มันมีมืออยู่ตรงหน้ากูเว้ยแล้วมันก็บิดคอกูมาตรงเนี้ย เฮ้ย
อะไรอะ
เสียงแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ยมือใครเนี่ยมือใคร บุมกูโดนวาร์ปอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเจออะไรอย่างงี้อีกแล้วเหรอวะ
ไอ้กูกูแม่งเห็นแล้วกูเลยเงียบเอาไว้อะ กลัวอะไรไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูกลัวอะไรเหี้ย
เกมแม่งโคตรมัน พี่จับสแกนใช่ไหม
เฮ้ยครั้งที่สามว้าว
ไปไปไหนวะ
ว้า
ไอ้เหี้ยอะไรของมันวะ
ไอ้เหี้ยกูโดนวาร์ปมาสามรอบอ่ะโดนอะไรก็ไม่รู้
Five minutes later.
ใครเนี่ย
เสียงไหม
กูตาย
โน่ตายเหมือนกันตายหน้าขายของเลยพี่พีล่อมาเขาเขาล่อมาตรงที่ขายของ
อ้าวแล้วชีวิตกูก็ fuck up วันนี้
ไอ้เขาไปขายของได้บูมรอรอรอกูลากออกมาให้ละ
มึงจะบังทำเหี้ยอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งออกแบบเกมมาโคตรกระจอกเลยไอ้เหี้ยแม่งมันต้องมีจังหวะกั้นกูแม่งหนีผีแน่เลย
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย สบายสบายบูม
มองเห็นเลย
โอ้มันกวาดบ้านด้วยอ่ะโอ้เราผีกวาดบ้านนะ
ตัวเหี้ยอะไร
มันกวาดบ้าน
ต่อยไป พวกมึงในปัญญาอ่อนปะเนี่ย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เอ่อมาอยู่ในแมปใหม่แล้วนะเพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับว่าเกมเนี่ยมันใช้เงินจำนวนมากและมันค่อนข้างที่จะเก็บยากในการเปลี่ยนแปลงแมปแล้วก็พวกเราอยากจะมาเสพบรรยากาศว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะนะก็เลยให้ทำการเบเกตเนี่ยให้เบเกตเนี่ยใช้เวทมนต์โบราณในการ skip มานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็ทำการซื้อปืนลูกซองแล้วกระสุนเต็มพิกัดเพื่อไว้การ เอส ซี พี ใหม่ๆด้วยแหละไปลุยระวังนะลูกซองมันสเปซได้ถามว่าทำไมถึงรู้เมื่อกี้เพิ่งยิงกันไปนะครับ
พร้อม
พี่มึงจะไม่ยกปืนไว้มือจริงๆเหรอ ไป เอส ซี พี รถ
เฮ้ยเอาตายเลยเฮีย
ไอ้แม่ง เอส ซี พี รถ
อะไรวะ เฮ้ยยังไม่ทันผ่าเลยตายแล้วอ่ะกระสุนเต็มพิกั
แล้วแม่งสตาร์ทเครื่องชนเข้าไว้ไง
ด เฮ้ยไอ้บูมระวังระวังมันกะเอาตายเลยอะ ลงไปข้างล่างเลยบูม
เฮ้ย เอา
อะไร
อะไรอ่ะ กูว่าอะไรอ่ะกูว่าอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
อ๋อมันมันคือมือวาร์ปป่ะใช่ไหม
ใช่วะ เอากูกูกูตกแมปมาเลยอ่ะ
สม
อะไรวะ
เออมันมีมือโผล่มาแบบตรงมุมจอมึงปะเมื่อกี้ก่อนมึงตายอ่ะ
ไม่มีมันฟืบวุบแล้วก็กูก็กึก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 แล้วก็ตกแมปมาเลย
เออน่าน่าจะเป็นตัววาร์ปไป
ว่าไม่ตกแบบเนี้ยนะ
เกม
โอ้ กูตามอย่างกูตายเลยอยู่อเบนดอนเลย เฮียอะไรวะไม่คือเฮียอะไรวะ
เราไปพร้อมกันใหม่ดิ
ไอตัวอะไรโผล่หน้ามาพี่เห็นปะ
โผล่มาทำห่าอะไร
ไอเฮียมันบักอยู่ต้องเอากล้องถ่ายมัน <laughs> นั่นถ้ามันตายนะ
ไม่มีวันหมด
ไอ้เหี้ยนั่นถ้ามันระเบิดได้สัตว์ <laughs> มากเลย เอ้ยขันเช่าขันเช่า
<laughs> แล้วยิงพังไม่ได้
อะไรอะนี่อะไรอะ
ระวังถังแก๊สระเบิด
เก็บใส่ตัวเลย
<laughs> กับพูด
กูแม่งกูแม่งว่าเลยไอ้เหี้ยแม่งถังแก๊สติดไฟเก็บใส่ตัว
<laughs>
มาดิมาดิตรงมึงตามกูมามึงตามกูมา
พี่พี่กำลังบังหน้าพี่
สีกี่อะไรอ่ะ
ถึงรถ
อ้ายอย่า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 
สามคันสี่คันพร้อมกันเลย
เฮ้ยพวกมึงบอส
ไหน ในรูนี่เหรอ
มันวิ่งใส่พวกมึงแล้วเนี่ยเดินกลับหลังมา เจอเลยแหละน่ากลัว
เจ็ดแม่
แม่งตัวปิวเลย
ไอ้เหี้ยตัวกูอ่ะไหนมันมีอะไรอีกไหมวะ
แถวนี้มีอะไรอีกไหม
มันน่าจะซ่อนอยู่มั้งบ้านมีชั้นหนึ่งอ่ะ
ผู้หญิงอยู่นี่หรือเปล่า
เออนี่แหละในห้องนี้แหละเบเกเดอร์ไอ้ record อะไรสักอย่างขึ้นมา
มันบอกให้เรารีบหา normally ก่อนที่แบบเราจะตายกันก่อนแต้มเนาะ
กูไม่ตายไอ้สัตว์
ใช่แบตมันกำลังจะหมดเฮ้ยเด็ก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 เอาเลย
นี่ไงเด็กนี่ไงเด็ก
เจ็ดแม่เอา
เฮ้ยหลังพวกมึงอะหลังหลัง
เฮ้ยนี่ไอ้มันไม่ตายมันไม่เป็นไรเลย
มันบอกมันจะนับถึงยี่สิบ เอาเกมแคส
เอาเกมค้าเอาแล้วมีไททันอยู่ตรงนี้ไงไททันไหนขอดูหน้าดิ
เด็กบอกมันจะนับถึงยี่สิบอะ
โหเด็กหน้าโคตรน่ากลัวเลยพวกมึง
เออว่ะเออว่ะ
เอาเกมเกมไปแล้วไปเกมเปลี่ยนด่านเลย เปลี่ยนด่านเลยพี่รอบนี้เราจะไม่ตายโอเคไหม
โอเคไม่ตายจะไม่ตายเลยตายศูนย์
ไม่ตายเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสีขาวเลยกว่าสีแม่งสีแห่งการทำลายล้าง พูดเหี้ยอะไรว่ากูเสียการทำลายล้างเสียการทำลายล้าง
Five minutes later.
บรรยากาศดีว่ะบุม น่าโดนจำอ่ะ
แม่งสู้ลูกซองพวกกูไม่ได้หรอกถ้ามึงวิ่งมาเป็นตัวมึงเตรียมตัวตายเลยแหละน้องเอ๋อ ไฟฉายแม่ง
นี่ไง
อ้าวอะไรนี่
โอ้ยนี่ไงผมตายเลยนี่ไง
อ้าวเอ้ามึงเก่งโดนเพื่อนเหรอ
เอ้า ไม่กู กูยิงมันกูยิงมัน
นี่
กูยิง
ไง
กูยิงมันจริงๆนะ
ไอ้เหี้ยแล้วน้องแม่งโดนลูกปลาย
ไอ้มีมีตัวไอ้มีมีตัว
แม่งเอ้ย
มีตัวอปปะกำลังตายอยู่ข้างหลังพี่กับ
เฮ้ยอบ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 ปากกาน้ำตายไอ้เหี้ยไม่มีอะไรแล้วพี่กลับไปทางเดิมเร็วเข้ามึงต้องไม่
ตูดไป
โอเค
เชื่อแน่ว่ามีผีเต้นท่า พี เอส วาย กังนัมสไตล์มาเมื่อกี้
เออกูเห็นกูเห็นเมื่อกี้
ห้องนี้เรามีอะไร เฮ้ย ข้างหน้ามีรูปปั้นไว้
เจออะไรแปลกๆถ่ายด้วยไม่งั้นเราอยู่ได้ไม่นาน
รูปปั้นพี่รูปปั้นซ้ายมือมึงไง
เออเดี๋ยวกูถ่ายให้
หันหลังแล้วมันจะเดินมาป่ะนี่ ดูสิมีอะไรโอ้
โอ้เลย
พี่เราต้องยิงให้มันสเปซนะเว้ย
ให้มันทำความสะอาด
ไอตัวทำความสะอาดนี่ไม่ต้องยิงหรอกยิงแต่พวกตัวแบบเนี้ยเนี่ยไอพวกตัวแบบเนี้ย
โอ้ยบุมกูจะตายบุมบุมยิงมันเออ
เฮียกระสุนกูหมดแล้วอ่ะมึงเหลือกี่นัดวะ
เออกูเหลือสองนัด
แบ่งให้กูนัดหนึ่งดิ เร็วเข้า แบกแบกมาสิ
บูมกูขอ
ไอ้เหี้ยมันจะไว้ป้องกันตัวคู่ไอ้สัตว์มึงบ้ามาดิ
อ่าโคโรนัทปะ
ไอ้เหี้ยมึงจะห่วงหรือเหี้ยอะไรอ่ะ
เลือดเต็ม
เพิ่มเลือด
ขอด้วยกูขอด้วยขอด้วย
โอเคเลือดเต็ม โอ้สบาย
ไอ้แต่เวลาพี่กำลังจะหมดลงแล้ว
เฮ้ย
โอ้ไม่เป็นไรเราวิ่งไปถ่ายได้
พี่ไปถ่ายดิ
ปะ
พี่อะไร
ตามมาเลย
อะไรตามหลังมึงอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ถ่ายถ่ายถ่ายศพมันถ่ายศพมัน
อ่ะกู
เหี้ยแม็กซ์ไอ้เหี้ย
กูกูกูถ่ายอะไรแม่งเดินมาตัวมันล่ำเลยเดินดมอยู่อะ ไป Slender Man เย็ดแป้ ไอ้เหี้ยเจ็บใช่ไหมอ่ะแม่ง
เราไม่ได้มาหาข้อมูลเนี่ยเรามาล้างบาง
เรามาฆ่าพวกมันกำจัดพวกมันให้หมดโลกพวกเอเลี่ยน
มาล้างแค้นอ่ะ
แม่งพวกกูตัวละครจากกันสื่อไอ้เหี้ย
เฮ้ยเด็ก
เฮ้ย
มันมันจะบอกว่านับถึงยี่สิบป่ะ
ลองดูดิ <laughs> ไม่ตายด้วย
มันเหมือนมันจะมีซับไตเติลขึ้นนะจะนับถึงยี่สิบแล้วจะไอ้ขโมยตุ๊กตาหมีจากมันได้ไหม
พี่แย่แล้วกูพวกเราแย่แล้วเว้ย
อะไรวะ
กูโดนนับป่ะมึงโดนนับป่ะ
ไม่โดน
ให้เล่นซ่อนแอบกับมันอะเอาเรียกไปไม่
ไอ้
หน้า
ไอ้แม่ง jump scare กูเลย แม่ง jump scare กูเลย
พี่พีเป็นลายต่อไปนับถึงยี่สิบ
อะโตตกใจ
เฮ้ยมันน้
นับถึงยี่สิบ
ตกใจหมดเลยน่าโคตรน่ากลัวเลย
เขาหาที่ซ่อนแล้ว
ไอ้หรือหรือว่า
ำแน่จริงก็หาให้เจอไอ้ผี
หรือหรือไว้ซ่อนหรือไว้ซ่อนหนึ่งทีวะ
มันมันให้ซ่อนมันให้ซ่อน
เออมันน่าจะให้ซ่อน
กี่วิละ
สองหนึ่งศูนย์รอด
ออกมาดิ
เปิดออกมาพี่ หาย
ปืนลั่นเลย โอ้โห มืดจัด
เสียงอะไรวะ มีลูกซอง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 
แม่กระสุนหมดแม่
โอ้ยมันไม่ตายมันไม่ตาย
โอ้โหหน้ามันมืดมองไม่เห็นอะไรเลยหน้ามันเป็นเลือด
บัง
แม่เอ้ย
ไอ้กูว่าแล้วทำไม description ถึงให้ระวังเพื่อนไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งเอาผีมาบังนี่เองอ่ะเฮ้ย โอเคพี่ซีดเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็ Backroom Company ของเราก็เป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะโอ้โหไม่อยากจะเชื่อว่าเกมแม่งลึกลับซับซ้อนจริงๆนะนะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปแต่ในคลิปนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย